นี่เธอ ช่วงนี้แอบไปทำอะไรมา ทำไมดูเด็กลงเป็น 10 ปีเลย 555 ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ใช้ของสองอย่างในบ้านเท่านั้นเอง ฟังดูเหมือนโม้ ใช่ไหมล่ะ แต่มันคือเรื่องจริงนะ หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าเคล็ดลับที่คลินิกเสริมความงาม ไม่อยากให้เรารู้ซ่อนอยู่ในบ้านของเรานี่เอง เวลาส่องกระจกทีไร เคยถอนหายใจกับผิวใต้ตาที่หย่อนคล้อย ดูเหนื่อย ดูแก่บ้างไหม ซื้ออายครีมกระปุกละหลายพัน นวดมาเป็นเดือนๆก็ไม่เห็นผล วันนี้มีเคล็ดลับเด็ดมาบอก แค่ของสองอย่างในบ้าน รวมกันไม่ถึง100 บาท ก็เปลี่ยนผิวใต้ตาให้กลับมากระชับได้ นี่ไม่ใช่เรื่องที่พูดกันลอยๆนะ แต่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับ แถมยังมีเพื่อนๆ วัยเก๋าหลายคนพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผลจริง อาจจะยังสงสัยว่า ของถูกขนาดนี้จะดีจริงเหรอ เดี๋ยวดูให้จบแล้ว จะเข้าใจว่าทำไมวิธีนี้ถึงได้ผลดีเกินคาด พร้อมบอกวิธีทำ วิธีใช้ และข้อควรระวังแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลย มาดูกันเลยดีกว่าว่า เคล็ดลับสุดปังนี้คืออะไร ที่มาของเคล็ดลับมหัศจรรย์ เรื่องของเรื่องคือ ได้เคล็ดลับนี้มาจากป้าข้างบ้าน ป้าแกอายุ 70 แล้วนะ เมื่อก่อนเจอทีไร ก็น่าเศร้าตลอด มีอยู่วันหนึ่งเจอกันในลิฟต์ แกก็ถอนหายใจและบอกว่า เดี๋ยวนี้ไม่กล้าส่องกระจกเลย เพราะเห็นผิวใต้ตาที่ทั้งหย่อนทั้งคล้อยของตัวเอง แล้วรู้สึกว่าดูแก่มากจนหมดความมั่นใจ พอได้ฟังก็เข้าใจความรู้สึกของป้าแกเลย เพราะคนวัยเราใครๆก็เป็น ตอนสาวๆผิวดีๆ พออายุมากขึ้นผิวก็เริ่มหย่อนคล้อยลงทุกวัน จะไปซื้ออายครีมตามเคาน์เตอร์แบรนด์ ก็แพงเหลือเกิน กระปุกละ2-3 พัน บางที4-5 พันก็มี ซื้อมาใช้ตั้งหลายเดือนก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เสียเงินไปเปล่าๆ แถมยังเสียใจอีก ป้าแก่เล่าว่า เคยซื้ออายครีมแพงๆ แถมยังเคยไปเข้าคอร์สทำหน้าที่ร้านเสริมสวย ครั้งละหลายพัน ทำเสร็จใหม่ๆ ก็ดูดีอยู่หรอก แต่ผ่านไป2 วันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แกบอกว่า เสียดายเงินมากที่ทุ่มไปเท่าไหร่ ก็ไม่เห็นผล แต่แล้วเมื่อ2 เดือนก่อน ป้าแกเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย วันนั้นเจอแกที่ศูนย์กิจกรรมของชุมชน แทบจำไม่ได้เลย ผิวใต้ตาที่เคยหย่อนคล้อยกลับกระชับขึ้นเยอะมาก ดูสดใสขึ้นจนต้องทัก ป้า ไปทำอะไรมา ทำไมดูดีขึ้นขนาดนี้ ป้าแกหัวเราะแล้วบอกว่า เปล่าเลย แค่ใช้ของสองอย่างในบ้านนี่แหละ รวมกัน100 กว่าบาทเอง ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกนะ แต่พอเห็นรอยยิ้มที่มีความสุขจากใจจริง ของแกก็รู้เลยว่าแกพูดจริง หลังจากนั้น ป้าแก่ก็เล่าเคล็ดลับทั้งหมดให้ฟัง พอลองเอามาทำตามดู เออ มันได้ผลจริงๆ วันนี้เลยอยากจะมาแชร์เคล็ดลับนี้ให้ทุกคนได้รู้ เพราะเชื่อว่าทุกคนสมควรที่จะรักตัวเอง และการดูแลตัวเองให้สวยดูดี ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเสมอไป ทำไมผิวใต้ตาถึงหย่อนคล้อย ก่อนจะไปดูวิธีทำ เรามาทำความเข้าใจกันก่อน ว่าทำไมผิวใต้ตาของเราถึงได้หย่อนคล้อย พอเข้าใจสาเหตุแล้วจะยิ่งมั่นใจเลยว่าวิธีนี้มันได้ผลจริงๆ รู้ไหมว่าผิวรอบดวงตาของเรา เป็นส่วนที่บอบบางที่สุดบนใบหน้า ลองนึกภาพตามนะ เวลาเราตอกไข่ จะมีเยื่อบางๆอยู่ข้างในเปลือกไข่ใช่ไหม ผิวรอบดวงตาของเรา หนากว่าเยื่อนั้น แค่นิดเดียวเอง เพราะความที่มันบางมาก พออายุมากขึ้นปัญหาก็เลยมาเกิดที่ตรงนี้ก่อนเพื่อนเลย ตอนที่เรายังหนุ่มยังสาว ในผิวของเราจะมีคอลลาเจนอยู่เยอะมาก ลองนึกภาพว่าคอลลาเจนเป็นเหมือนสปริงที่คอยพยุงผิวให้เต่งตึง แต่พออายุ 50 ขึ้นไป สปริงพวกนี้ก็เริ่มพัง พอถึงอายุ 60 คอลลาเจนในผิวเราจะเหลือไม่ถึงครึ่งของตอนสาวๆ พอสปริงน้อยลง ผิวก็เลยหย่อนคล้อยเป็นธรรมดา นอกจากนี้ยังมีเรื่องของแรงโน้มถ่วงอีก เรายืน เรานั่งทุกวัน แรงโน้มถ่วงก็ดึงผิวเราลงตลอดเวลา ตอนสาวๆ ผิวยังเด้งดึง ดึงลงไป มันก็กลับขึ้นมาได้ แต่ตอนนี้สปริงมันพังแล้วไง มันก็เลยกลับขึ้นมาไม่ไหว ได้แต่หย่อนลงไปเรื่อยๆ แถมใต้ตายังมีถุงไขมันอีก ตอนสาวๆ ถุงไขมันนี้จะถูกผิวหนังและกล้ามเนื้อโอบอุ้มไว้อย่างดี แต่พออายุมากขึ้นมันก็โอบไม่ไหวแล้ว ไขมันก็เลยทะลักออกมากลายเป็นถุงใต้ตาที่ใครๆ ก็ไม่อยากมี ปัญหาอีกอย่างคือผิวแห้ง คนวัยเราต่อมไขมันทำงานน้อยลง ผิวก็เลยเก็บความชุ่มชื้นไม่ค่อยอยู่ ลองนึกถึงฟองน้ำล้างจาน ถ้ามันแห้งๆก็จะเหี่ยวเยินๆใช่ไหม แต่พอโดนน้ำมันก็จะพองตัวขึ้นมา ดูเต็มอิ่ม ผิวเราก็เหมือนกัน ผิวที่ขาดน้ำก็จะดูเหี่ยวย่นและแก่กว่าวัย ดังนั้นถ้าอยากแก้ปัญหาใต้ตาหย่อนคล้อย เราต้องทำ3อย่างคือ เติมความชุ่มชื้นให้ผิว และล็อกไว้ไม่ให้ระเหยอออกไป กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพื่อขับของเสีย และน้ำส่วนเกินออกไป จะได้ไม่บวม เติมสารอาหารให้ผิว เพื่อช่วยฟื้นฟูความยืดหยุ่น ฟังดูเหมือนจะยุ่งยากใช่ไหม แต่วิธีที่กำลังจะบอกนี้ทำได้ครบทั้ง 3 อย่างเลย แถมของที่ใช้ก็อาจจะมีอยู่ในบ้านแล้วด้วยนะ ที่สำคัญคือวิธีนี้มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับ ไม่ใช่สูตรมั่วๆ หรือฟังใครเขาเล่ามา 2. ไอเทมเด็ด กู้ผิวใต้ตา และแล้วก็ถึงเวลาเปิดตัว 2. ไอเทมเด็ดที่จะมากอบกู้ผิวใต้ตาของเรา อย่างแรกก็คือ Vaseline ใช่แล้ว Vaseline กระปุกละไม่กี่สิบบาทนี่แหละ หลายคนอาจจะคิดว่าของถูกขนาดนี้จะไปมีประโยชน์อะไร แต่จะบอกให้ว่า Vaseline นี่แหละ คือมอยเจอไรเซอร์ที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่แม้แต่หมอผิวหนังยังยอมรับ Vaseline จะทำหน้าที่เหมือนฟิล์มบางๆ เคลือบผิวไว้ ป้องกันไม่ให้ความชุ่มชื้นในผิวระเหยอออกไป มีงานวิจัยบอกว่า Vaseline สามารถป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นได้ถึง 99% เลยทีเดียว หมายความว่าความชุ่มชื้นที่มีอยู่ในผิวของเราจะถูกล็อกไว้เกือบทั้งหมด ยิ่งคนวัยเราที่ผิวผลิตน้ำมันได้น้อยลงจนแห้งง่าย Vaseline ยิ่งจำเป็นมาก เพราะมันจะช่วยเติมเต็มในส่วนที่ขาดไป ทำให้ผิวชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญคือ Vaseline ปลอดภัยมาก ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรืออาการแพ้ เพราะส่วนผสมของมันบริสุทธิ์มาก หลายคนที่ใช้ครีมแพงๆแล้วแพ้ แต่ใช้ Vaseline กลับไม่เป็นอะไรเลย ป้าข้างบ้านบอกว่า แต่ก่อนเสียเงินซื้ออายครีมไปตั้งหลายพัน แต่ก็ไม่ได้ผลเท่ากับ Vaseline กระปุกละ 60 บาทนี้เลย แกบอกว่าพอรู้เคล็ดลับนี้แล้ว เสียดายเงินที่เคยเสียไปมาก แต่ใช้ Vaseline อย่างเดียวยังไม่พอ เพราะ Vaseline ช่วยแค่ล็อกความชุ่มชื้น แต่ไม่ได้ช่วยลดบวมหรือเติมสารอาหารให้ผิว เราจึงต้องมีไอเทมเด็ดอย่างที่สอง ซึ่งรับรองว่าทุกบ้านต้องมีแน่นอน นั่นก็คือ ชาเขียว ใช่แล้ว ชาเขียวที่เราดื่มกันนี่แหละ อาจจะงงว่าชาเขียวเอามาทาหน้าได้ด้วยเหรอ จะบอกให้ว่าในชาเขียวมีสารเด็ดอยู่ 2 ตัว คือ คาเฟอีน กับคาเทชิน เริ่มจากคาเฟอีนก่อน คาเฟอีนจะช่วยให้หลอดเลือดหดตัว ทำให้สามารถขับน้ำส่วนเกินใต้ตาออกไปได้ ช่วยลดอาการบวม สังเกตไหมว่าอายครีมแพงๆหลายยี่ห้อ ก็มีส่วนผสมของคาเฟอีนทั้งนั้นแหละ แต่เราไม่ต้องไปเสียเงินแพงขนาดนั้น เพราะในชาเขียวก็มีคาเฟอีนเหมือนกัน แถมยังเป็นคาเฟอีนจากธรรมชาติที่อ่อนโยนกว่าคาเฟอีนสังเคราะห์ด้วย ต่อมาคือคาเทชิน คาเทชินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก อนุมูลอิสระคืออะไร ลองนึกภาพแอปเปิลที่เราปอกเปลือกทิ้งไว้ แป๊บเดียว มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ใช่ไหม นั่นแหละคือการออกซิเดชัน ผิวเราก็เหมือนกัน ทุกวันผิวของเราต้องเจอกับอนุมูลอิสระที่ทำให้ผิวแก่ลง แต่คาเทชินจะช่วยชะลอกระบวนการนี้ ปกป้องเซลล์ผิว ไม่ให้เสื่อมสภาพเร็วเกินไป ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์และสุขภาพดีขึ้น นอกจากนี้ ชาเขียวยังมีสรรพคุณช่วยลดการอักเสบ ถ้าใต้ตาของใครแดงๆ หรือคันๆ ชาเขียวก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ แค่มี Vaseline กับชาเขียว 2 อย่างรวมกัน 1 อย่างช่วยล็อกความชุ่มชื้น อีกอย่างช่วยลดบวม และต้านอนุมูลอิสระ ก็สามารถแก้ปัญหาใต้ตาได้หลายอย่างพร้อมกันเลย แต่ถ้าใช้แค่ชาเขียวอย่างเดียว มันก็จะแห้งเร็ว ไม่เห็นผลอะไร แต่ถ้าเอาชาเขียวมาผสมกับ Vaseline สารอาหารดีๆ ในชาเขียวก็จะค่อยๆ ซึมเข้าสู่ผิวได้ตลอดทั้งคืน เหมือนกับเราเอาสารบำรุงมาใส่ไว้ในแคปซูลแล้ว ค่อยๆ ปล่อยออกมา ซึ่งก็เป็นหลักการเดียวกับการทำทรีทเมนต์แพงๆ ในคลินิกเลย เพียงแต่เราใช้วัสดุที่ง่าย และถูกที่สุดในบ้านมาทำเอง สูตรลับ ครีมชาเขียว Vaseline มาถึงขั้นตอนการทำแล้ว บอกเลยว่าง่ายมากๆ ใครๆก็ทำได้แน่นอน สิ่งที่ต้องเตรียม ชาเขียว 1 ซอง Vaseline 1 กระปุก น้ำร้อนครึ่งแก้ว ถ้วยเล็กๆ 1 ใบ คอตอนบัตร วิธีทำ ชงชาเขียว ใส่ชาเขียว 1 ซองลงในน้ำร้อนครึ่งแก้ว ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ให้ชงเข้มกว่าปกติหน่อยนะ เพื่อให้คาเฟอีนกับคาเทชินออกมาเยอะๆ พอชงเสร็จแล้ว ก็เอาถุงชาออก แล้วรอให้ชาเขียวเย็นสนิท ย้ำว่าต้องเย็นสนิทนะ ถ้ายังร้อนอยู่แล้ว เอาไปผสมกับ Vaseline Vaseline จะละลายแล้วจะใช้ไม่ได้ ถ้าอยากให้เย็นเร็ว ก็เอาไปแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่งก็ได้ ตัก Vaseline ใช้ช้อนเล็กๆ หรือคอตอนบัตรที่สะอาดตัก Vaseline ประมาณ 1 ช้อนชาใส่ในถ้วยเล็กๆ ไม่ต้องเยอะมากนะ ประมาณขนาดเล็บนิ้วโป้งก็พอ เติมชาเขียว หยดชาเขียวที่เย็นแล้วลงใน Vaseline 2 ถึง 3 หยด อย่าใส่เยอะเกินไปนะ เดี๋ยวจะเหลวเกินไป ทายาก คนให้เข้ากัน ใช้คอตอนบาดคน Vaseline กับชาเขียวให้เข้ากัน ตอนแรกอาจจะคนยากหน่อย เพราะน้ำกับน้ำมันไม่ค่อยเข้ากัน แต่คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเข้ากันเอง คนจนกว่าจะกลายเป็นเนื้อครีมเนียนๆ สีเขียวอ่อนเนียน เหมือนเนื้อโลชั่นก็เป็นอันใช้ได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว สามารถเก็บใส่กระปุกเล็กๆ ไว้ในที่เย็นได้ประมาณ 1 สัปดาห์ หรือถ้าอยากเก็บไว้นานกว่านั้น ก็แช่ตู้เย็นได้เลย ส่วนน้ำชาเขียวที่เหลือก็อย่าทิ้งนะ เอามาดื่มหรือแช่ตู้เย็นไว้ทำครั้งต่อไปก็ได้ ไม่เสียของเลย เห็นไหมล่ะว่าง่ายนิดเดียว แถมลงทุนไม่ถึง100 บาทก็ได้ครีมบำรุงใต้ตาคุณภาพเทียบเท่าของแพงๆ แล้วแต่ทำเสร็จแล้วยังไม่พอ ต้องรู้วิธีใช้ที่ถูกต้องด้วยนะ ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด วิธีใช้ให้เห็นผลดีที่สุด ทำครีมเสร็จแล้ว มาดูวิธีใช้กันต่อเลยดีกว่า เพราะถ้าใช้ผิดวิธี ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะลดลงนะ ใช้ตอนไหนดีที่สุด คำตอบคือ ตอนกลางคืนก่อนนอน เพราะตอนกลางคืนเป็นช่วงที่ผิวจะซ่อมแซมตัวเอง การเติมสารอาหารให้ผิวในช่วงนี้ จะได้ผลดีที่สุด และตอนนอนเราไม่ได้ขยับตัวไปไหน ครีมก็จะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวได้เต็มที่ ไม่ถูกเช็ดออกไป ขั้นตอนการใช้ ทำความสะอาด ล้างหน้าให้สะอาดแล้วเช็ดให้แห้ง ถ้าหน้ายังสกปรกอยู่ สารอาหารจะซึมเข้าผิวไม่ได้ แตะครีม ใช้นิ้ว หรือคอตอนบัตรที่สะอาดแตะครีม ชาเขียว Vaseline ที่เราทำไว้ นิดเดียวพอนะ ประมาณเม็ดข้าวก็พอแล้วทาใต้ตา ค่อยๆ แต้มครีมลงบนผิวใต้ตา แล้วใช้นิ้วนางค่อยๆ เกลี่ยเบาๆ ต้องเบาๆ นะ เพราะผิวรอบดวงตาบางมาก ถ้าถูแรงๆ จะยิ่งทำให้ผิวเหี่ยวลง เวลาทาให้เว้นระยะห่างจากขอบตาประมาณครึ่งเซนติเมตรนะ เพราะถ้าทาชิดเกินไป ตอนนอนครีมอาจจะไหลเข้าตาได้ เคล็ดลับการนวดเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้น วอร์มนิ้ว ล้างมือให้สะอาดแล้วถูฝ่ามือ ทั้งสองข้างให้อุ่นขึ้น ความอุ่นจากนิ้ว จะช่วยให้ครีมซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น นวดไล่น้ำ ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางเริ่มจากหัวตา ค่อยๆ กดเบาๆ แล้วลากออกไปทางหางตาตามแนวโหนกแก้ม ย้ำว่าลากออกนะ ไม่ใช่ลากขึ้น เพราะการลากขึ้นจะยิ่งทำให้ผิวหย่อนคล้อย เราต้องนวดไปตามทิศทางของต่อมน้ำเหลือง เพื่อไล่น้ำและของเสียส่วนเกินออกไป กดจุด พอลากไปถึงขมับแล้ว ให้กดเบาๆค้างไว้ 1-2 วินาที จะช่วยกระตุ้นการขับของเสียของต่อมน้ำเหลือง ทำซ้ำ ทำซ้ำแบบนี้ 5 ครั้ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแรง ค่อยๆทำเบาๆ ประคบอุ่น พอนวดเสร็จแล้วให้หลับตาลง แล้วใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างปิดตาไว้เบาๆ ประมาณ 30 วินาที ความอุ่นจากฝ่ามือจะช่วยให้สารอาหารซึมเข้าสู่ผิวได้ล้ำลึกยิ่งขึ้น ทำครบทุกขั้นตอนแล้วก็นอนได้เลย ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกด้วยน้ำอุ่น ข้อควรระวัง อย่าทาเยอะเกินไป หลายคนคิดว่ายิ่งทาเยอะยิ่งดี แต่จริงๆ แล้วการทาเยอะเกินไปจะทำให้รูขุมขนอุดตัน และรู้สึกเหนียวเหนอะนะ ได้ทาแค่บางๆก็พอ ทดสอบอาการแพ้ สำหรับคนผิวแพ้ง่าย ก่อนใช้ครั้งแรกให้ลองทาที่ท้องแขนทิ้งไว้ 1 วัน ถ้าไม่มีอาการแพ้ แดง หรือคัน ก็สามารถใช้กับใต้ตาได้เลย ล้างออกให้สะอาด ตอนเช้าต้องล้างออกให้สะอาดนะ เพราะ Vaseline ค่อนข้างมัน ถ้าล้างไม่สะอาดแล้วแต่งหน้าจะทำให้เป็นคราบได้ เมื่อไหร่จะเห็นผล แน่นอนว่าคงไม่มีใครคาดหวังว่า ทาวันนี้ พรุ่งนี้จะสวยปิ๊งเลย ใช่ไหม การดูแลผิวต้องใช้เวลา แต่ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ รับรองว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอน คืนแรก ตื่นเช้ามาจะรู้สึกว่าผิวใต้ตาชุ่มชื้นขึ้น ไม่แห้งตึงเหมือนเมื่อก่อน ถ้าเมื่อคืนนอนดึกแล้วตาบวม ตอนเช้าก็จะยุบลงเยอะเลย เพราะคาเฟอีนในชาเขียวช่วยลดบวม และ Vaseline ช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้ ผิวก็เลยดูอิ่มฟูขึ้น 1 สัปดาห์ จะสังเกตเห็นว่า ริ้วรอยเล็กๆ ที่เกิดจากผิวแห้งเริ่มจางลง เพราะผิวได้รับความชุ่มชื้นอย่างเต็มที่ เหมือนฟองน้ำที่อมน้ำจนพองตัว 2 สัปดาห์ จะเริ่มรู้สึกว่าผิวมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ลองใช้นิ้วกดเบาๆ จะรู้สึกว่าผิวมันเด้งขึ้น ไม่นิ่มๆ เหลวๆ เหมือนเมื่อก่อน ผิวใต้ตาจะดูกระชับขึ้น 1 เดือน ความเปลี่ยนแปลงจะชัดเจนมาก ส่องกระจกดูแล้ว จะรู้สึกว่าหน้าตาสดใสขึ้น ดวงตาดูมีชีวิตชีวาขึ้น คนรอบข้างอาจจะทักว่า ไปทำอะไรมา ทำไมดูดีขึ้น เหมือนกับป้าข้างบ้านที่เจอเลย ป้าแก่ใช้มา 2 เดือน เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย แกบอกว่า เดี๋ยวนี้มีความสุขกับการส่องกระจกทุกเช้า เพราะเห็นตัวเองสวยขึ้น อารมณ์ก็ดีขึ้นไปด้วย เดี๋ยวนี้แกมั่นใจขึ้นเยอะ กล้าออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่เมื่อก่อนไม่กล้าไป ป้าแกยังเล่าเรื่องน่ารักๆให้ฟังด้วย ว่าวันหนึ่งหลานสาวทักว่า คุณย่าสวยขึ้นนะ ตอนนั้นป้าแกน้ำตาแทบไหลเลย แกบอกว่าเกิดมา 70 ปี ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินใครชมว่าสวยอีกแล้ว แต่ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าวิธีนี้ไม่ใช่ยาวิเศษนะ ถ้าใครมีถุงใต้ตาที่เยอะมาก หรือผิวหย่อนคล้อยมากๆ แล้ววิธีนี้จะช่วยให้ดีขึ้นได้ แต่คงไม่สามารถทำให้กลับไปเหมือนตอนอายุ 20 ได้นะ เพราะนี่คือการบำรุงผิว ไม่ใช่การทำศัลยกรรม แต่ถ้าใครที่อยากจะป้องกันหรือแก้ปัญหาในระยะเริ่มต้น วิธีนี้ได้ผลดีมากจริงๆ และที่สำคัญคือมันปลอดภัย ราคาถูก และไม่ทำร้ายผิว เคล็ดลับ เพิ่มเติม เพื่อผิวสวยปัง นอกจากจะใช้ครีมชาเขียว Vaseline แล้ว ถ้าทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ควบคู่ไปด้วย ก็จะยิ่งเห็นผลเร็วขึ้นนะ นอนหนุนหมอนสูงหน่อย ถ้าหนุนหมอนต่ำเกินไป ตอนนอนหัวจะอยู่ต่ำกว่าหัวใจ ทำให้เลือดและของเหลวไหล มารวมกันที่หน้า ตื่นมาหน้า ก็จะบวมได้ ดังนั้นควรหนุนหมอนให้สูงขึ้นเล็กน้อย ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลายคนกลัวว่า ดื่มน้ำเยอะแล้วจะบวม แต่จริงๆ แล้วตรงกันข้ามเลย ถ้าเราดื่มน้ำน้อย ร่างกายจะคิดว่าขาดน้ำ แล้วจะพยายามเก็บน้ำไว้ในร่างกาย ทำให้บวมง่ายกว่าเดิมอีก ดังนั้น ควรดื่มน้ำให้ได้วันละ 6 ถึง 8 แก้ว ประคบอุ่น ก่อนทาครีมตอนกลางคืน ลองใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นบิดหมาดๆ ประคบที่ตาสัก 5 นาที จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และขับของเสียออกไปได้ดีขึ้น อย่าขยี้ตา คนวัยเราตามักจะแห้ง เลยชอบขยี้ตาบ่อยๆ แต่การขยี้ตาจะยิ่งดึงรั้งผิวให้หย่อนคล้อยมากขึ้น ถ้าไม่สบายตาก็ใช้น้ำตาเทียมหรือหลับตาพักสักครู่จะดีกว่า ทากันแดด แสงแดดคือตัวการทำร้ายผิวอันดับหนึ่งเลยนะ เวลาออกไปข้างนอก อย่าลืมใส่แว่นกันแดดหรือทาครีมกันแดด เพื่อปกป้องผิวรอบดวงตาด้วย สูตรพิเศษ มาดน้ำแข็งชาเขียว อาทิตย์ละครั้ง ลองทำมาดน้ำแข็งชาเขียวดูนะ จะช่วยลดบวมได้ดีมากเลย วิธีทำ ชงชาเขียวเข้มๆ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเทใส่ถาดทำน้ำแข็ง แช่ช่องฟรีซไว้ พอจะใช้ก็เอาน้ำแข็งชาเขียว 1 ก้อนมาห่อด้วยผ้าขาวบาง แล้วค่อยๆ นวดวนเบาๆ รอบดวงตาประมาณ 5 ถึง 10 นาที ความเย็นจะช่วยให้หลอดเลือดหดตัว ลดบวมได้ดีมาก แถมยังรู้สึกสดชื่นอีกด้วย เห็นไหมว่า เคล็ดลับทั้งหมดนี้ไม่ยากเลย แถมยังไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วย แค่ใส่ใจดูแลตัวเองอีกนิดหน่อย รับรองว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแน่นอน รู้ว่าคนวัยเรามักจะคิดว่าตัวเองแก่แล้ว ไม่มีใครสนใจแล้ว ก็เลยปล่อยปละละเลยตัวเองไป แต่จริงๆ แล้วอายุเป็นเพียงตัวเลข เราผ่านโลกมาเยอะก็จริง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้นะ เราดูแลครอบครัว ดูแลลูกหลานมาทั้งชีวิตแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะหันกลับมารักตัวเองบ้าง การสละเวลาวันละ 10 นาทีมาดูแลผิว ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยนะ แต่มันคือการแสดงความรักต่อตัวเอง ทุกครั้งที่ส่องกระจกแล้วเห็นตัวเองดูดีขึ้น เราก็จะมีความสุขขึ้น มั่นใจขึ้น และอยากจะออกไปใช้ชีวิตมากขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของผิวพรรณ แต่มันคือทัศนคติในการใช้ชีวิตของเราเลย ดังนั้น คืนนี้ลองทำตามดูนะ ให้โอกาสตัวเองได้สวยขึ้นอีกครั้ง แล้วอีก 1 เดือนข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่ตัดสินใจลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง